Gen C Reporter วันนี้ชวนลงพื้นที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับไปดูการแปรรูปตาลโตนดเป็นวุ้นลูกตาลกรอบที่นอกจากจะยกระดับสินค้าของชุมชนแล้วก็ยังสร้างรายได้จากการรับซื้อผลผลิตจากกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่อีกด้วยนะครับติดตามเรื่องนี้จากนักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ
อำเภอสทิงพระเป็นอีกอำเภอหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องต้นตาลโตนด และทุกส่วนของต้นตาลโตนดนั้น สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ หนึ่งในนั้นคือ ลูกตาลโตนดที่มีรสชาติหอม หวาน สามารถนำมาทำของหวานได้หลายอย่าง แต่ยังมีของหวานอีกชนิดหนึ่ง นั่นก็คือวุ้นลูกตาลกรอบ ที่จัดทำขึ้นโดย กลุ่มศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนบ้านพังเถี่ย ตำบลกระดังงา อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา
มันมีโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพของกศนค่ะ ถึงกันนี่ก็พอหลังจากว่าไปเรียนกันแล้วถึงกันนี่ นั่นจัดจัดตั้งกลุ่มเลยเลยถึงกันนี้ที่แลกันไว้ไปทำที่ศาลาเนี่ยไปต้องหมูกนะถึงกันนี่ศาลาเนี่ยไปต้องหมูกันมันมันไม่มิดชิดนั้นถึงกันเลยมาทำที่บ้านปารี นะถึงก็สมาชิกทั้งหมดนั้น สิบสองคนก็เนี่ยยังทำอยู่ถึงปัจจุบันนั้นเริ่มทำเหล็กยกนึง
โดยวิธีการทำวุ้นลูกตาลกรอบนั้น มีขั้นตอนการทำที่ละเอียด แต่ละขั้นตอนต้องอาศัยความพิถีพิถัน และความตั้งใจเป็นอย่างมาก
พอได้มาแล้วก็ เอามาปอกเปลือก ปอกเปลือกแล้วก็ เอามาหั่นชิ้นบางๆแล้วก็ล้างกับน้ำสะอาดสองสามน้ำแล้วก็ส่งปั่นให้ให้ไล่ละเอียดเลยเป็นวุ้นเลยพอปั่นเสร็จก็เนี้ย เอาไป เคี่ยวหรือเอาไปกวนเนี่ยให้เดือดก็สามกลางพอเสร็จปั๊บก็ผักให้มันคลายร้อนตั้งนิดนึงให้พอประมาณสิบนาทีเอาตีใส่ถาดพอตีใส่ถาดแล้วก็มาตัดเป็นชิ้น ชิ้นเป็นสี่เหลี่ยมลูกโตนะตึงตากได้ประมาณห้าถึงเจ็ดวันอันนี้แหละแต่ว่าเดทถ้าเดทดีก็ห้าวัน
จากการรวมกลุ่มของคนในชุมชน ทำให้ชาวบ้านได้เกิดการเรียนรู้ และรู้จักวิธีการนำลูกตาลโตนดมาแปรรูป เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน และสร้างรายได้เสริมให้กับคนในชุมชน
ป้าทำนมขายลูกทำนมขายที่ลาดทางซ้ายเป็นรายได้เสริมที่ว่าของมันมีอยู่เลยจะไหมลูก ก็เลยก็ได้ ก็มีรายได้ รายได้เสริมจากขายนมมัน เขามารับตึงกับป้าทำนมกับแบบแบบเชื่อมมั่งทำบวชมั่งขายอยู่เอาลูกตาลเนี่ยไปขายกันมีรายได้จากนี้
และนี่คือผลผลิตที่ได้จากลูกตาลโตนด แถมยังเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน โดยการรับลูกตาลจากชาวบ้านมาแปรรูปเป็นวุ้นลูกตาลกรอบ เพื่อนำไปต่อยอดให้มีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้น